มาอีกแล้วพี่น้อง งามงาม พูนอีกดอกหนึ่งเนาะต่ออ้อแต่แอะอีก อืม ยาย
เห็นแล้วติ
อุ๊
โอ้เห็นในซอก
ตะเปาะแต่แปะ เนี่ยพี่น้อง
อ๋อ
นี่ดอกหนึ่งแต่ว่าอันนี้ดอกน้อยๆมันข่อยก็สิบ่เอาดอกพี่น้องก็สิเก็บมันไว้
อืมในซอก เอาแม่น่ะดอกนั่นเออดอกในซอก
แต่ว่าดอกนี้ ดอกนี้เขาบ่เก็บไว้พอดีกิน
ก็พอดีน่ะตัวย่างพอดีค่ำตัว
พุ่นนะ โอ้ย ดอกหักเลย เฝ้าหลายบ่ได้ใส่ถุงมืออีกแล้วพี่น้องถุงมือเอามาอยู่ ความดีใจความตื่นเต้นของข่อยพี่น้อง <laughs> ต่อปอดแต่แปะ จนลืมใส่ถุงมือคือว่า โอ้ย ใจละไม่ข่อย นี่ยายนี่นี่พี่น้อง นี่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  เนี่ย อันนี้เป็นหยังนี่ อันนี้ก็เห็ดผึ้งเนยเนาะค่ะเนาะ สามดอกนั่น เดี๋ยวขอยจะลงไปเบิ่งข้างใต้กัน ยังไม่เห็น นี่ไง เปิดฟุ้มไม้
โอ้
เนี่ย
ก็บ่เห็นแหละเนาะ
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
ก็สวยสิแต่ว่ามัน มันอยู่กับใบไม้ใครจะมองเห็นล่ะ ก็ใบไม้บัง
บอกแล้วอ่ะ อืม
บางครั้งตามันก็ไม่เห็นเดี๋ยว
บ่ตัดเด้อค่ะเดี๋ยวเสียไปลองไปเฮ็ดเสือลองเบิ่งเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่า โอ้กระดอกงามอยู่แต่ว่าอันนี้บ่เอามือนี้ เนาะบ่อยากไปแกงน้ำกันเดี๋ยว เดี๋ยวมันสิเปลี่ยนรสชาติ แต่ที่เอาเอาตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตุปุอยู่นี่แหละค่ะ สวยคือคนเอาบ่ล่ะค่ะ
โอ้สวย สวยที่คนเอา เบิ่งเบิ่งแต่เฮ็ดน้ำกับเบิ่งขานั่นเด้อ นะ
โอ้ย ปลาแตกปลาแตกอีกแล้วพี่น้องคนน่ะ มีแต่ดอกงามๆ ไอ้เบิ่งสัดๆเลยพี่น้อง เก็บย้ายเก็บ อันอัน ดินมัน ดินก็อย่าไปเอาออกเด้อเดี๋ยวเขาเสียไปใส่เสื้ออยู่สวนมึง คุณนะ นี่มันเก็บไว้ เพิ่นฝ่าวหลายเบิ่งแหน่ย่านแต่ข่อยหยาด
พอสมควรอยู่ตื่นแต่เช้ามากว่าเสียเที่ยว งามงามงาม
งาม
งามคือคนหาเอาเอาใส่ย่าย
เอา เคี้ยวเคี้ยว พี่น้องเอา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 เด็ดเด็ดเด็ด โอ้ยคุณน่ะ ปืด ปืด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  อย่าให้ล้นเด้อขี้ดินเสียไปเพชรเสือ มันมันอีกแล้วงามงามค่ะงามงาม งามงามเด้อนี่เด้อ งามคัก งามอีหลีอร
ย่ายเขานะเขาก็
ย่างวนไปเวียนมากก็ได้คือเก่าพี่น้องแห่งดอกไงดอกงามพุ่นนะโอ้ย ประมาณนี้ละจ้ามื้อนี้ ได้หลายสมใจอยู่ ทั้งน้อยทั้งใหญ่ ล้างแล้วหัวรถก็มี
Normal and not have withdrawal. And let me just show you this real quick, Laura. The, the, um, the, the tolerance and the withdrawal that symptoms that people might have can happen very quickly. Okay, so even if you're taking this for a
โอ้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 
um, then if you stop taking it within hours, you can start to have withdrawal symptoms, six to twelve hours. Within a few days, three days after you stop taking it, you can have all the symptoms you see in the middle of the screen.